สัปดาห์นี้นะคะ คุณจะเจอพลังงานอะไรบ้างมาเช็คดวงกันนะคะอ่ะมาดูกันนะ มีคนเครียด นอนไม่หลับ วิตกกังวล คิดเยอะคิดมากนะคะ มีอาการปวดหัวนะ เป็นพลังงานของนอนไม่หลับ เครียด วิตกกังวลนะคะ เป็นไหม มีใครเป็นไหมตอนนี้นะคะ พลังงานหลังจากนี้นะคะ สัปดาห์นี้จะเป็นอย่างไรนะคะ บางคนเครียดเรื่องการเงิน บางคนเครียดเรื่องการงาน บางคนเครียดเรื่องคนในครอบครัว คิดเยอะจังเลยอะ่ะ <laughs> แคร์ทุกคนนะ เป็นคนที่ใส่ใจคนเยอะมาก แล้วก็ move on ไม่ได้ยังวนเวียนยังคิดถึงเรื่องเก่าๆ คนเก่าๆนะคะ อะไรที่มันผ่านมาแล้วปล่อยวางนะคะ อย่ายึดติดนะ พลังงานของคนที่เข้ามาเนี่ยนะคะ ความเครียดเยอะมากนะคะ เห็นไหมปล่อยชิลค่ะ ปล่อยจอยนะคะ สิ่งที่จะทำให้คุณผ่านพ้นปัญหาอุปสรรคตอนนี้ไปได้บอก บางคนแบบอ้าวก็เครียดอยู่จะให้ทำยังไง จะให้ไปชิลได้ยังไง ลองออกไปข้างนอกค่ะ เป็นพลังงานของการเดินทางนะ วันนี้ถ้าคุณยังอยู่ที่เดิมแล้วมันไม่ดีขึ้น คุณยังวนเวียนอยู่กับความคิดเก่าๆ หรือปัญหา ออกไปข้างนอกนะคะ ออกไปเจอผู้คนนะ ไปเที่ยว ไปพักผ่อน ไปชิล ไปปล่อยจอยนะคะ แล้วมันจะมีพลังงานที่ดีกลับเข้ามา ถ้าวันนี้ความเครียดความวิตกกังวลที่คุณเจอแล้วคุณอยู่ที่เดิม คุณไม่มีทางแก้ไขปัญหานั้นได้นะคะ คุณต้องเปลี่ยนพลังงานนะคะ ออกไปเที่ยว ออกไปปล่อยจอย ออกไปชิลๆ ออกไปเดินข้างนอกนะคะ ออกไปพักผ่อนนะ ภายในสัปดาห์นี้คุณจะมีเกณฑ์การเดินทาง มีใครมีแผนที่จะเดินทางไหมนะคะ จะได้เดินทางนะคะ พลังงานของความวิตกกังวลขึ้นมา เพราะฉะนั้นปล่อยผ่านนะคะ อย่ายึดติดนะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่คุณค่อนข้างที่จะเครียด มีเรื่องให้เครียด มีเรื่องให้กังวลนะคะ เห็นไหม พลังงานของคนที่แบบมีความระหวาดระแวง คนที่เข้ามาในเจอคลิปนี้ทำไมพลังงานเป็นแบบนี้ <laughs> อ่ะหลังจากนี้มันจะดีขึ้นไหมนะคะอ่ะถ้าพลังงานในสัปดาห์นี้คุณจะมีเรื่องให้ต้องคิดต้องเครียดต้องวิตกกังวลนะคะ คุณแค่ตัวเองออกจากปัญหาตรงนี้ก่อนนะคะ ปล่อยชิลปล่อยจอยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวขอดูนะคะว่าหลังจากที่คุณไปชิลไปปล่อยจอยไปเที่ยวนะคะ ไปเดินทางแล้วมันจะเป็นอย่างไรนะคะ เห็นไหมการงานก็จะดีขึ้นนะคะ พลังงานที่จะดีขึ้นค่ะนะ เป็นพลังงานที่ดีมากเลยอะนะเห็นไหมมีเกณฑ์การเดินทางค่ะ คุณได้เดินทางแน่นอนในสัปดาห์นี้นะคะ บางคนอาจจะไปทำงานนะคะ เที่ยวบวกทำงานด้วยนะ แต่ก็อย่าเครียดนะคะ อย่าเครียดนะ มันผ่านไปได้จริงๆนะ พลังงานนี้ผ่านไปได้ การเงินก็จะเข้ามาเห็นไหมเดินทางออกไปทำอะไรสักอย่างไปดูผู้คนนะคะ ไปไม่รู้ว่าจะที่จะไปไหนก็หน้าปากซอย ป้ายรถเมล์ไปนั่งดูขึ้นเขานะคะ หรือ ธรรมชาติ คุณจะมี energy คุณจะมีพลังงานแล้วคุณกลับมา flow คุณจะดีค่ะ เนี่ยพลังงานของการได้รับการสนับสนุนทางด้านการเงินด้วยนะคะ ในสัปดาห์นี้ค้าขายนะคะ ค้าขายดีนะคะ จะมีเงินเข้ามานะคะ จะมีลูกค้าเก่ากลับมาด้วยนะ มีเกณฑ์การเดินทางการงานก็จะดีขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นอะไรที่คุณวิตกกังวลคุณเครียดอยู่ในสัปดาห์นี้นะคะ ยังไงก็ผ่านไปได้ เชื่อว่าจะผ่านไปได้ ปัญหาที่คิดอยู่เครียดอยู่ เอาตัวเองออกจากจุดจุดนี้ก่อน เปลี่ยนพลังงานก่อนนะคะ ถ้าไม่เปลี่ยนมันจะอยู่ที่เดิม มันจะหนักกว่าเดิม เพราะฉะนั้นค่ะ คุณจะโชคดีในเรื่องการเงินการงานหลังจากที่เจอคลิปนี้